ประสบการณ์แบบยันสว่างครับคือสิ่งที่แฟนผีแล้วก็แฟนปืนใหญ่เพิ่งจะพบเจอกันมาเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ยังเป็นฟอร์มที่ดีต่อเนื่องสำหรับพลพรรคปีศาจแดงในช่วง pre-season เก็บชัยชนะได้ 3 นัดรวดแล้วก็พิชิตอาร์เซนอล 2-0 ไปดวลจุดโทษก็ยังแม่นยำชนะได้อีกนะครับก็คือผลงานที่เอริค เทน ฮากปลื้มอยู่แล้วเพราะเกมนี้เขาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่แค่เกมกระชับมิตรธรรมดาเพราะเขาเนี่ยใส่ความจริงจังมุ่งมั่นทุ่มเทไปให้นักเตะและเป้าหมายก็คือชัยชนะเกมนี้เราได้เห็นนะครับอาร์เซนอลก็คือจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับผู้เล่นหน้าใหม่อย่างไคฮาแวร์ด ดิคันไรท์ยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยออกสตาร์ตัวจริงพร้อมด้วยขุนพลตัวหลักที่เราคุ้นหูคุ้นตาจากที่อาร์เซนอลได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วส่วนฝั่งยูไนเต็ดเนี่ยเราคุ้นกับการมีราฟาเอล วาราน ลิซันโดมาร์ติเนส แอรอน วันมิสซาก้า เมสันเมาท์มีเจดอนซันโชมีอันโตนี่ที่เป็นหลักนัดนี้บูโน่ไฟนันกัปตันทีม comeback มาสวมปลอกแขนประเดิมตำแหน่งที่เป็นทางการนะครับแล้วก็มีลูกชอในตำแหน่งแบ็กซ้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราเห็นปีกซ้ายเป็นอเลโดกานาโชก็เป็นความตั้งใจของเทนฮากที่จะเปลี่ยนกลุ่มกำลังให้มันสมดุลมากที่สุดทั้ง2ครึ่งเวลาก็มีแค่ทอมฮีตันที่ลงเล่นแบบเต็มแมตช์แถมไปทำหน้าที่ป้องกันจุดโทษด้วยนะครับก็ฮีตันนัดนี้ผมให้เครดิตนะสำหรับการช่วยเซฟลูกยิง2ครั้งของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ตอนต้นเกมและมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยกับประตูแรกเพราะบอลยาวจากแดนหลังของเขาเนี่ยเปิดไปให้คอบบี้ไมนูส่งให้บรูโน่ไฟนันกดประตูเบิกร่องเนี่ยมันมีส่วนสำคัญอย่างมากแล้ววันนี้ก็ฮีตันถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มเข้าตากรรมการนะครับเช่นเดียวกับคอบบี้ไมนูดีวันดีคืนยิงไอเด็กคนนี้นอกจากแอสซิสต์แรกแล้วเนี่ยภาพรวมต่างๆเนี่ยโชว์ฟอร์มได้เปล่งประกายเล่นแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่กบรัศมีของดิแคนไรท์แบบมิดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่เทนฮากพยายามจะปั้นแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมและองค์ประกอบที่ดีได้เรียนรู้จากของจริงอย่างคาเซมิโร่คริสเตียนเอริกเซนซึ่งก็ลงมาครึ่งหลังนะครับแล้วก็บูโน่ไฟนันอย่างเงี้ยบรรยากาศแล้วก็สิ่งที่เขาคุกคีเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาให้ก้าวแก่งขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับไมนูนะครับบูโน่ไฟนันไม่ต้องพูดถึงบทบาทชัดเจนการที่มีทั้งบูโน่และเมาส์อยู่ในสนามเนี่ยเทนฮากใช้บูโน่เล่นเบอร์10เหมือนเดิมแล้วเอาเมาส์ลงมาเล่นเป็นตัวต่ำบางเวลาก็ยืนคู่กับไมนูหรือว่าขยับสูงขึ้นหน่อยตามจังหวะเกมก็เป็นจุดประสงค์หลักแหละที่เมาส์จะเล่นบทบาทตรงนี้แต่ด้วยคุณภาพของเขามันก็สามารถจะดันไปเล่นเกมรุกได้ก็ต้องรอครับว่าถึงเวลาแข่งขันจริงๆแล้วเนี่ยภาพที่เรา วาดฝันไว้กับแดนกลางปีศาจแดงที่มีคาเซมิโร่เมสันเมาท์แล้วก็บรูโน่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นขนาดไหนเพราะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงทดลองทีมแล้วมันยังมีเกมอีกมากมายให้ทางเทนฮากทดสอบลองดูคนนั้นคนนี้แต่ที่สำคัญตอนนี้เทนฮากก็มี choice ที่น่าสนใจอย่างไมนูเนี่ยเป็นตัวเลือกในแดนกลางนะครับครึ่งหลังนอกจากคาเซมิโร่และเอริกเซนแล้วมาคัสแรดฟอร์ดเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังหลักแล้วก็ลงมายืนกองหน้าก็อาจจะไม่มีจังหวะอะไรมากนักเพราะครึ่งหลังเนี่ยเป็นช่วงที่อาร์เซนอลต้องการเร่งเกมรุกปีศาจแดงเลยทำเล่นแบบประคองตัวแล้วก็รอจังหวะฉับฉวยซึ่งก็เกือบจะได้ประตูหลายๆครั้งนะครับ3นัดผ่านไปชนะรวดรักษาคลีนชีทได้หมดจดนั่นคือผลงานยอดเยี่ยมของปีศาจแดงซึ่งยังคงต้องเรียกความมั่นใจแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดนัดต่อๆไปเราจะได้เห็นอองเดโอนาน่าลงเฝ้าเสาบ้างและจะได้เห็นความแตกต่างว่าโอนาน่าเมื่อมาอยู่กับทีมปีศาจแดงแล้วศักยภาพมันจะดีหรือว่าแตกต่างอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของเทนฮากในการเดินทางมาสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ไม่ได้มาแค่เล่นๆไม่ได้มาเล่นแค่กระชับมิตรแต่ทุกอย่างถูกจัดวางไว้ด้วยเป้าหมายคือชัยชนะแล้วก็ความพร้อมที่ดีที่สุดก่อนลุยฤดูกาลใหม่ครับ